ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดู รถมือสอง Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวแรก ว่าต้องดูอะไรบ้าง ครับ เริ่มจากข้างบนก่อน สำหรับตัวนี้ถ้าเป็นตัว นี่ขอบเรือนไมล์สีแดง ตัวนี้เป็นตัวธรรมดา แต่ไม่มีปุ่ม Idling Start Stop ก็คือไม่มีระบบดับเครื่องตอนจอด ซึ่งก็หลายๆคนอาจจะเจอปัญหาว่าใช้งานไม่ได้ อันนั้นก็ข้ามไปเนาะขอบเรือนไมล์ของตัว Idling Start Stop นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้านะครับปัญหาที่เจอ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ครับ จอดับ ตัวนี้จอดับ จอมืด จอดำ เอาก็แก้ไขได้ ใช้ราคาหลักสิบหลักร้อยครับ ถัดลงมาดูอะไรบ้าง ก็ดูไฟเร่งครับ มันก็ดังออดแอดออดแอด ไฟหน้าน้ำเข้าไหม มีรอยแตกไหมครับ แผงคอโชค รายละเอียดต่างๆ รอบรถก็ดู ทีนี้เราจะมาเจอส่วนใหญ่ เจอนะ บางคนท้ายตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะสั่น มันจะโยก มันเกิดจากเขี้ยว เขี้ยวล็อกของแผ่นตัวนี้ครับ นี่ แผ่นตัวนี้ มันหัก คือเขาจะเกี่ยวกันตั้งแต่ เอาไฟท้ายเนี่ย เป็นโครงให้บังโคลนท้ายด้วย ลักษณะคือชิ้นที่หนึ่ง คือสามเหลี่ยมตัวบนไฟท้ายแล้วก็บังโคลนล่าง ถ้าตัวขาเขี้ยวข้างบนหัก จะทำให้บังโคลนท้ายขี่ไปน้ำสั่น สั่นแบบสั่นแรง ก็ต้องเปลี่ยนตัวบน สองร้อยกว่าบาท ครับ เป็นก็ หลักๆไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้ครับ นี่ที่มีปัญหา คือเขี้ยวของข้างล่างหัก อ่า มาดูไฮไลท์ดีกว่า วันนี้ไปเร็ว ดูหม้อน้ำ ถ้าเป็นไปได้ก็เปิดฝาดูครับว่ามีเป็นน้ำยาหล่อเย็นหรือว่าเป็น มีเป็นน้ำเปล่า หรือว่ามีคราบน้ำมันเนี่ยครับ ถ้า ถ้าโอเคเลยก็ควรจะเป็นน้ำยาหล่อเย็น แล้วก็ถ้าเครื่องไม่ร้อนก็ลองลูบดูครับ มีคราบน้ำมันติดมาไหม หรือว่ามันสักๆเป็นตะกันหรือเปล่า อันนี้ก็ระวังดูครับ ถ้าเป็นน้ำยา Honda ก็สีเขียวสีฟ้า อ่ะ มองดูพวกด้านในครับ ลิ้นเร่งหัวฉีดเดิมไหม หม้อน้ำบุบเบี้ยวหรือเปล่า แล้วก็ ตัวล้อแม็กล้อซี่ก็เลือกตามชอบนะครับ กรองอากาศถ้ารถส่วนใหญ่รถล้มไอตัวพักเท้าเนี่ยมันจะงอเข้าเข้าไปเบียดเข้าไปเบียดอันนี้เข้าไปเบียดแข็งก็เป็นรอย ส่วนเป็นคราบอย่างนี้ก็ที่ผมเคยเจอก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มสีพอง ก็เลี่ยงไม่ได้ครับ อ่าทีนี้ เรื่อง เครื่องยนต์ ไอ้ตัวนี้มันมีปัญหาชอบชอบวูบ มันจะวูบ ก็เจอทั้ง ปั๊มติ๊กบ้าง หัวฉีดบ้าง หรืออะไรต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องให้ช่างไล่โค้ดเช็คดูครับส่วนของผมก็ มีอาการบ้างแต่ไม่แน่นอน แต่ขอว่าขึ้นขาตั้งคู่เนี่ย ติดเครื่อง บิดเลยบิด บิดให้ขึ้นรอบสูงครับไม่มีควันไม่มีอะไรก็โอเคเป็นใช้ได้ ถ้าชุดข้างดังดังหน้าดังหลัง ถ้าต้องเปลี่ยนโอเวอร์ฮอลทั้งชุดเนี่ยชุดเนี้ยประมาณ สองพัน บาท ครับรวม อันนี้เบิกศูนย์นะครับของ เปลี่ยนชามหน้าสายพานชุดในชามหน้าแล้วก็ ชุดหลังเดิมเปลี่ยนแค่ชุดลูกปืนครับประมาณ สองพัน อันนี้อันนี้ถ้ามันขาดนี่ไม่ต้องซีเรียสนะไอใบเนี้ยไอยางนี่ยี่สิบกว่าบาท เบิกศูนย์มีขาย ส่วนถ้าคนชอบการแต่งรถอ่ะเดี๋ยวผมเล่าทีเดียวเลย แหลกท้ายเนี่ย แหลกท้ายตัวนี้ ห้าร้อยบาทหน่อยๆ ใส่กับกล่องกีวีกีวีหรือว่ากล่องทั่วไปก็ใช้ได้หมดกีวีตัวนี้ก็ประมาณ อ่าไม่ข้าม สองพัน โชคหลัง yss gsport อ่ะผมแนะนำเลยถ้าคุณจะซื้อโชค yss ใส่รถ ถ้าข้าม G Series ได้ข้ามไป ผมลองแล้วแข็งมาก สุดท้ายผมต้องถอดออกมาใช้ตัว G Sport ซึ่งมันมีตัวปรับหนืด แล้วก็ความนุ่มนวลอ่ะตัวเนี้ยผม ผมแนะนำเลยว่ามันนุ่มกว่าตัว G Series มากๆ G Series นี่แข็งแบบหลังแทบหักเลย อ่าถัดมา อ่ะคันนี้ผมแปลงล้อด้วย แปลงล้อคันนี้ก็ผมเอาล้อ พี ซี เอ็กซ์ มาใส่ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้อหน้าจะเป็น สิบสี่ นิ้ว ล้อหลังเนี่ย สิบสาม นิ้ว ล้อหน้าถ้าแปะอ่าเอาล้อหลังล้อหลังเนี่ยง่ายเลย ยกใส่อย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรเลย อ่าติดแค่กอง ติดกองก็ไปลองน็อตข้างในนู้นมืดๆหน่อย ลองน็อตให้กองขยับออกมาครับ หรือลองบูทลองอะไรก็ได้แค่ขยับออกมาให้ ให้หลบ แนวยาง อ่ะแต่ล้อตรงแน่นอน ตรง ส่วนล้อหน้า ล้อหน้าคุณจะเลือกใช้แผงคอเดิมก็ได้ แล้วก็ ใช้การกลึงบูท ปาดหน้าจานไรว่านไป แต่ว่ายางมันจะเบียด ผมก็เลยแนะนำว่า รถมีอายุแล้ว ถ้าคอรถลูกปืนรถเนี่ย ลูกปืนคอเนี่ย มันคอนก็ เปลี่ยนแผงคอเลย เอาแผงคอคลิกร้อยหกสิบมา จะใส่กันได้พอดีทั้งบังโคลนทั้งอะไรทุกอย่าง ยกเว้น มันจะเนี่ยครับ ล้อมจะเลี้ยวได้เยอะ เพราะว่าไอ้ตัว ตัวกันเลยของแผงคอมันไม่ตรงกัน ทำให้ ตอนนี้มาเบียดหน่อย มันจะเบียด เนี่ยครับ จะเบียดเข้าไป ถูนี้เป็นรอย ถ้าไม่ซีเรียส มันจะทำให้ แนวล้อครับ ยางเนี่ยใส่ยางเบอร์ร้อยสิบได้ แล้วมันจะเหลือ เหลือเยอะ ไม่อันตรายเท่าไหร่ ครับ ก็จะเป็น ที่แนะนำประมาณนี้ ส่วนการ ค่าใช้จ่ายก็ล้อแม็กส่วนใหญ่ประมาณ สองพัน บาท มียางด้วยก็ สามพัน สองพันห้าร้อย แถวๆนี้ครับ ค่าแรงก็ มันแค่กึ่งบูทอะ กึ่งบูท แล้วก็ฝั่งนี้ เออ ลืมบอกต้องแปลงขาจานเป็น ขาปั๊มเป็นจาน สองร้อยยี่สิบ มิลด้วยนะครับ เพราะว่าจาน พี ซี เอ็กซ์ จะใหญ่กว่า แล้วก็ เบรกดีขึ้นเยอะเลย ผมเอา สอง pot ของ อ่า พี ซี เอ็กซ์ มาด้วย ก็ประมาณนี้ครับ จบในราคาตัวรถเนี่ย ได้ หมื่นกว่าบาทเนาะ ทำเบ็ดเสร็จเนี่ย จบได้ประมาณ หมื่นห้าพัน ไม่ข้าม สองหมื่น จะเป็นรถที่ใช้ได้ดี พิมพ์นิยมอะไหล่เพียบ ติดเครื่อง อ่า ลืมบอกตัวนี้มันไม่ได้เป็นไดสตาร์ทเนาะ มันใช้ล้อแม่เหล็กผลัก นี่ครับ มันต้องกำเบรกก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่า นี่ สตาร์ทตอนเช้า จะเป็นประมาณนี้ ล้อหมุนไม่ต้องตกใจนะ มันเรื่องปกติ เดี๋ยวสักพักก็หยุดเอง อ่ะ ก็ ถ้าชอบ ลองซื้อมาใช้ดูครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพามาเล่าให้ฟังนี้ ซี บี สามร้อยมือสอง โอเค แล้วเจอกันครับ